สวัสดีครับพบกับ water green channel ในคลิปตัดต่อวีดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora คลิปนี้จะมาแนะนำเครื่องมือการตัดต่อนะครับ จะเป็นการตัดต่อแบบ auto เป็นการตัดต่อแบบหยาบๆก่อนนะครับเหมาะสำหรับใครที่บันทึกวิดีโอระยะเวลานานๆ พูดไม่ค่อยคล่อง ใช้เครื่องมือนี้จะสะดวกนะครับ เครื่องมือนี้จะตัดช่วงที่เราไม่ได้พูดออกไปให้อัตโนมัตินะครับ เครื่องมือที่พูดถึงเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ Silent Detection Beta เนี่ยนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าเครื่องมือนี้ไม่ได้มาพร้อมกับโปรแกรมนะครับ เป็นเครื่องมือที่เขาให้ซื้อต่างหากนะ ถึงใครจะซื้อโปรแกรมมาแล้ว แต่ว่าถ้าต้องการใช้เครื่องมือนี้ต้องซื้อต่างหากนะครับ ซึ่งเบื้องต้นแล้วเขาให้ทดลองใช้งานได้ 7 วันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ วิดีโอที่ track นี้รู้สึกว่า จะเป็นวิดีโอสั้นๆ เดี๋ยวเอาวิดีโอที่มีความยาวสัก 30 นาทีขึ้นไปลงมาตัดต่อให้ดูดีกว่านะครับ อ่ะโอเค วิดีโอนี้มีความยาวอยู่ที่ 32 นาทีนะครับ ถ้าตัดเองก็จะใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะครับ ทีนี้จะใช้เครื่องมือนี้ในการตัดนะครับ วิธีทำก็คือนำวิดีโอลง track เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกเลือกนะครับ จากนั้นมาคลิกเลือก Silent Detection นะครับ หน้าต่างหน้าจอก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคตะกี้หลังจากคลิกที่เครื่องมือนะครับ ก็จะโหลดอยู่พักหนึ่ง โอเค เบื้องต้นเลยมาดูการตั้งค่าต่างๆ ในเครื่องมือนี้กันก่อนนะครับ การตั้งค่าที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะมีระดับเสียงแล้วก็ minimum duration ก็คือตัดให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็ soften buffer ก็คือระยะการตัดในช่วงเริ่มต้นกับช่วงท้ายของแต่ละประโยค แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำสั่ง redo undo แล้วก็สามารถตัดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี export 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือ export ไปไว้ข้างนอกนะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือ export ลง timeline เลยนะครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมใช้งานให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้าต้องการค่าตามที่โปรแกรมตั้งให้มาเนี่ย ก็สามารถมาคลิก start ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในทีนี้จะเห็นว่าตัดให้แล้วนะครับ เป็นชิ้นๆเนี่ย คือผมเคยใช้งานมาแล้วนะครับ โปรแกรมก็ตัดให้ auto เลย เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมขยายออกเพื่อดู โอเค นี่คือระยะการตัดที่ค่าต่างๆ ที่โปรแกรมตั้งให้มานะครับ ถ้าพอใจเนี่ยก็มาคลิกสตาร์ตตรงนี้นะครับโปรแกรมก็จะทำการประมวลผลพักหนึ่งนะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยก็ Export ออกไปได้เลยนะครับ ต้องการ Export แบบไหนก็คลิกเอาเลย เดี๋ยวผมจะ Export ให้ดูในตอนท้ายละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับค่า minimum duration แล้วก็ค่า softening buffer ให้ดูว่ามันมีผลยังไงนะครับ ก่อนจะปรับค่าเนี่ยผมให้ดูแต่ละช่วงของคลื่นเสียงที่ถูกตัดไปแล้วนะครับ ช่วงเริ่มต้นกับช่วงท้ายของคลื่นเสียงเนี่ยจะเห็นว่าค่า 0.1 เนี่ยมันจะชิดคลื่นเสียงเลยนะครับ ทีนี้ถ้าปรับขึ้นเนี่ยมันจะมีระยะช่วงเริ่มต้นและช่วงท้ายของคลื่นเสียง แต่ละการตัดเนี่ยเพิ่มขึ้นเพื่อสะดวกในการไปตัดละเอียดอีกทีนะ ทีนี้ผมจะปรับไว้สักประมาณครึ่งๆให้ดูนะ แล้วก็มาคลิก Start ตรงนี้จะเห็นว่าช่วงระยะการตัดจะกว้างขึ้น เวลาเราไปตัดละเอียดอีกทีก็สะดวกเวลาที่เราจะตัดทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ประโยชน์ของการปรับค่าตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูค่า minimum duration บ้างนะครับอ่ะ อันนี้เอาไว้ 0.1 อ่ะ 0.2 ก็ได้ ทีนี้มาดูค่านี้ minimum duration อ่ะ ผมปรับขึ้นสุดเลยแล้วกันนะ ค่านี้ แล้วก็คลิก start อีกที โปรแกรมประมวลผลเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขยายให้ดู ผลก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสองค่านี้จะปรับไว้ประมาณไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องไปตัดแบบละเอียดอีกทีนะครับ เอาไว้ครึ่งครึ่งก็ได้นะครับ แล้วกด restart อีกที ปรับค่าอยู่ครึ่งครึ่งก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าต้องการตัดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับนำ playhead เนี่ยมาวางจุดที่ต้องการตัดเพิ่มเติมนะ แล้วก็คลิกตัดตรงนี้เลย ขยายออกสักหน่อยนะครับ เลื่อนมาอีก จะตัดตรงนี้ทิ้งอีกสักหน่อย เสร็จแล้วก็คลิกตัด จากนั้นให้นำเมาส์มาวางแบบนี้ แล้วก็คลิกที่รูปตานะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการตัดช่วงนี้ทิ้งออกไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ โอเค รู้วิธีใช้งานทั้งหมดแล้วนะครับ เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือการ Export นะครับ ผมจะคลิก Export ลงไทม์ไลน์เลยนะครับ ถ้าต้องการ Export ออกไปไว้ข้างนอกเนี่ย ก็มาคลิกตรงนี้นะครับในทีนี้จะ Export ลงไทม์ไลน์เลยนะครับ แทนวิดีโอบน track เลย ก็คลิกซ้ายเลือกนะครับ เนี่ยครับวิดีโอบน track เนี่ยก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการตัดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัดในช่วงที่เราไม่ได้พูดเนี่ยออกให้อัตโนมัติเลย ทีนี้เราก็มาตัดละเอียดอีกทีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้ filmora ทุกๆ คนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ